ยวทุกท่านจ้า มื้อนี้เฮาก็มาพบพ้อกัน เพื่อนที่เฮ็ดอ่าเฮาไปติดตามหน้าโปรไฟล์แล้วเขาไปปุ๊บเฮาก็ไปเป็นเพื่อนกับเขาแล้วก็ กลับเขามากดตรงคลิปเลี้ยวของเขาไงแน่ใช่ไหมคะเออ อาจจะมีอ่ะทั้งอันพนันทั้งเงินกู้ทั้งอะไรหลายๆอย่างรวมอยู่ในนั้นเท่ากับ เท่ากับ สวัสดี พี่น้องปองปายสุขุสุคน สวัสดีเพื่อนๆ เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อนึงค่ะมื้อนี้เฮากลับมาพ้อกันเนาะ ยะยายายาฟัง เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อนึงค่ะมื้อนี้เฮากลับมาพ้อกันเนาะ ยะยายายาฟังสำคัญมากชะไหนสำคัญมากชะไหน ฟังดีๆฟังดีๆเด้อพี่น้อง เพราะอย่างตี้คือสำคัญจิ้ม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 รับเพื่อนเลยค่ะนั่นแหละ พอรับนี่คือด้านหนึ่งเด้ค่ะรับเพื่อนปุ๊บเข้ามา อ่า จักเขา มือนี้กะสิมาเว้าถึงเรื่อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคน สวัสดีเพื่อนๆแต่ว่ากดอ่ะนั่นน่ะประมาณนั่นน่ะทุกคน ให้เฮาให้เฮาสังเกตให้เฮาพิจารณาดีๆการรับเพื่อน จากหน้าโปรแหละกับแม่ค้าตอนนี้เพื่อนก็บ่มีหลายจักไปทางใดหมดพี่มากก็บอกให้หา อีกคลิปเลี้ยวปุ๊บพอเฮาลงคลิปไปปุ๊บ เพื่อนๆจากหน้าโปรไฟล์อ่ะจะเข้ามากดคอมเมนต์ให้เราไหม จะเข้ามากดถูกใจให้เราไหมจิ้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 มรับเพื่อนเลยค่ะนั่นแหละ พอรับนี่คือด้านหนึ่งเนี่ยค่ะรับเพื่อนปุ๊บเข้ามา อ่า จักเขาจริงอ่ะ จะเข้ามากดแชร์ให้เราไหม นี่ละมันสำคัญหมองนี่เด้บาทนี่เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนว่าสำคัญบ่เอา แหละกับแม่ค้าตอนนี้เพื่อนก็บ่มีหลายจักไปทางใดหมดพี่มากก็บอกให้หา อีกสำคัญมากชะไหนสำคัญมากชะไหนฟังดีๆฟังดีๆเด้อพี่น้อง เพราะอย่างตี้คือสำคัญถ้าไม่เห็นเขาก็ยังไม่ตอบรับยังไม่ยืนยันนะคะยังไม่กดยืนยันรับเพื่อนเราแต่ว่าเฮาน่ะไปกดขอเขาเป็นหมู่ปุ๊บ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 แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะแต่ว่าก็จะเห็นเฮาอยู่ผ่านๆเนาะค่ะเห็นอยู่ เห็นอยู่ไฟล์ ที่ดีที่สุดให้รับเพื่อน จาก อ่ะคลิปเรียว จากการเฮ็ดเลี้ยวแต่บ่กดอ่ะ นั่นน่ะ ประมาณนั่นน่ะทุกคน ให้เฮาให้เฮาสังเกตให้เฮาพิจารณาดีๆ การรับเพื่อน จากหน้าโปรไฟล์แม่นบ่ค่ะ ติดตามเพื่อนปึ๊บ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 ซี่เอาซี่เอาเลยค่ะ ว่าเฮาจะติดตามใครจะติดตามใคร บางเทื่อเฮาบ่ได้ดูเลยว่าอ่าสำคัญมากชะไหนสำคัญมากชะไหน ฟังดีๆ ฟังดีๆ เด้อพี่น้อง เพราะหยังติคือสำคัญแต่บ่กดอ่ะ นั่นน่ะ ประมาณนั่นน่ะทุกคน ให้เฮาให้เฮาสังเกตให้เฮาพิจารณาดีๆ การรับเพื่อน จากหน้าโปรพันกว่าคน โฆษณากะจักสิเข้ายามใดฉันละกลุ้มใจจักไผสิมาเป็นหมู่คนแบบซี้ได้ ฉันบ่เข้าใจจริงๆจะเข้ามากดแชร์ให้เราไหม นี่ละมันสำคัญหม่องนี้เด้บาดนี้เพื่อนๆ เพื่อนๆว่าสำคัญบ่เอา เขาตอบรับการเป็นเพื่อนของเฮาหรือเปล่าทุกคนนั่นแหละจักเขาตอบรับการเป็นเพื่อนของเฮาหรือเปล่า บางคนถ้าเห็นก็คือเขาก็ตอบรับเนาะ แต่ถ้าเรื่องการติดตามเพื่อนนะคะ การติดตามเพื่อนนี่สำคัญมากนะคะสำสวัสดี พี่น้องป้องปายสุขุสุคน สวัสดีเพื่อนๆ เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่งค่ะมื้อนี้เฮากลับมาพ้อกันเนาะอย่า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 ฟ้าแล้วบานนี้เฮามาเฮ็ดคลิปเรียวแม่นบ่ค่ะ มาเฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงเรื่อง สวัสดีพี่ๆชาวเฟซบุ๊กเดียวทุกท่านจ้า มื้อนี้เฮาก็มาพ้อๆกัน แล้วบานนี้เฮามาเฮ็ดคลิปเรียวแม่นบ่ค่ะ มาเฮ็ดคลิปเรียวปุ๊บพอเฮาลงคลิปไปปุ๊บ เพื่อนๆจากหน้าโปรไฟล์อ่ะ จะเข้ามากดคอมเมนต์ให้เราไหม จะเข้ามากดถูกใจให้เราไหมเพื่อนที่อยู่หน้าโปรไฟล์น่ะ อ่า เป็น เป็น เป็นยังไงแน่ เป็นคนยัง แล้วก็กดคอมเมนต์ กดถูกใจ แล้วก็ อ่า กดติดตามเขาได้ตรงนั้นนะคะ ทุกคน นั่นแหละก็คือการหาเพื่อนพันกว่าคน โฆษณากะจักสิเข้ายามใด ฉันละกลุ้มใจจักไผสิมาเป็นหมู่คนแบบซี้ได้ ฉันบ่เข้าใจจริงๆจิ้ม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 รับเพื่อนเลยค่ะ นั่นแหละ พอรับนี่คือด้านหนึ่งเด้ค่ะ รับเพื่อนปุ๊บเข้ามา อ่าจักเขาจิ้ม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 รับเพื่อนเลยค่ะ นั่นแหละ พอรับนี่คือด้านหนึ่งเด้ค่ะ รับเพื่อนปุ๊บเข้ามา อ่าจักเขาเรื่องการติดตามเพื่อนนะคะ การติดตามเพื่อนนี่สำคัญมากนะคะ สำคัญแม่นบ่ค่ะ ติดตามเพื่อนปึ๊บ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 ซี้เอาซี้เอาเลยค่ะ ว่าเราจะติดตามใครจะติดตามใคร บางเทื่อเราบ่ได้ดูเลยว่า อ่าเพื่อนแหละ กับแม่ค้าตอนนี้ เพื่อนก็บ่มีหลายจักไปทางใดหมด พี่มากก็บอกให้หา อีกจิ้ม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 รับเพื่อนเลยค่ะ นั่นแหละ พอรับนี่คือด้านหนึ่งเด้ค่ะ รับเพื่อนปุ๊บเข้ามา อ่า จักเขาไม่เห็นเขาก็ยังไม่ตอบรับ ยังไม่ยืนยันนะคะ ยังไม่กดยืนยันรับเพื่อนเรา แต่ว่าเฮาน่ะไปกดขอเขาเป็นหมู่ปุ๊บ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 แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ แล้วก็กดคอมเมนต์ กดถูกใจ แล้วก็ อ่ากดติดตามเขาได้ตรงนั้นนะคะ ทุกคนนั่นแหละก็คือการหาเพื่อนที่ถูกต้องและดีที่สุดนะคะ อืม คือการพันกว่าคน โฆษณากะจักสิเข้ายามใด ฉันละกลุ้มใจ จักไผสิมาเป็นหมู่คนแบบซี้ได้ ฉันบ่เข้าใจจริงไงแน่ใช่ไหมคะ เออ อาจจะมีอ่ะทั้งอันพนันทั้งเงินกู้ทั้งอะไรหลายๆอย่างรวมอยู่ในนั้นเท่ากับ เท่ากับไงแน่ใช่ไหมคะ เออ อาจจะมีอ่ะทั้งอันพนันทั้งเงินกู้ทั้งอะไรหลายๆอย่างรวมอยู่ในนั้นเท่ากับ เท่ากับจริงอ่ะ คลิปเลี้ยวปุ๊บพอเราลงคลิปไปปุ๊บ เพื่อนๆจากหน้าโปรไฟล์อ่ะจะเข้ามากดคอมเมนต์ให้เราไหม จะเข้ามากดถูกใจให้เราไหมสำคัญมากชะไหนสำคัญมากชะไหน ฟังดีๆ ฟังดีๆเด้อพี่น้อง เพราะหยังติคือสำคัญ แต่ว่ากดอ่ะ นั่นน่ะ ประมาณนั่นน่ะทุกคน ให้เฮา ให้เฮาสังเกต ให้เฮาพิจารณาดีๆ การรับเพื่อน จากหน้าโปรคลิปเลี้ยวปุ๊บ พอเฮาลงคลิปไปปุ๊บ เพื่อนๆจากหน้าโปรไฟล์อ่ะ จะเข้ามากดคอมเมนต์ให้เราไหม จะเข้ามากดถูกใจให้เราไหม จะเข้ามากดแชร์ให้เราไหม นี่ละมันสำคัญหม่องนี่เด้บาดนี่เพื่อนๆ เพื่อนๆว่าสำคัญบ่เอา อืม เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อนึง ค่ะ มื้อนี้เรากลับมาพ้อกันเนาะ อย่า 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 อย่าฟ้า แล้วก็กดคอมเมนต์ กดถูกใจ แล้วก็ อ่า กดติดตามเขาได้ตรงนั้นนะคะ ทุกคน นั่นแหละก็คือการหาเพื่อน เพื่อนที่เฮ็ด อ่า เฮาไปติดตามหน้าโปรไฟล์แล้วเขาไปปุ๊บ เฮาก็ไปเป็นเพื่อนกับเขาแล้ว ก็ กลับเข้ามากดตรงคลิปเลี้ยวของเขาจริงอะ แล้วบานนี้เฮามาเฮ็ดคลิปเลี้ยวแม่นบ่ค่ะ มาเฮ็ดคลิป แล้วก็กดคอมเมนต์ กดถูกใจ แล้วก็ อ่า กดติดตามเขาได้ตรงนั้นนะคะ ทุกคน นั่นแหละก็คือการหาเพื่อน เพราะว่า การติดตามเพื่อนจากหน้าโปรไฟล์ อ่า เฮาก็เข้าไปติดตาม แต่บ่กดอ่ะ นั่นน่ะ ประมาณนั่นน่ะทุกคน ให้เฮา ให้เฮาสังเกต ให้เฮาพิจารณาดีๆ การรับเพื่อนจากหน้าโปรไฟล์ มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงเรื่อง ไหนจะเข้ามากดแชร์ให้เราไหม นี่ละมันสำคัญหม่องนี้เด้บาดนี้เพื่อนๆ เพื่อนๆว่าสำคัญบ่เอา เพื่อนที่อยู่หน้าโปรไฟล์น่ะ อ่า เป็น เป็น เป็นยังไงแน่ เป็นคนยังสวัสดี พี่ๆ ชาวเฟซบุ๊กเดียวทุกท่านจ้า มื้อนี้เฮาก็มาพบพ้อกัน สวัสดี